เอ่มคือผมไม่รู้ว่าน้องคนนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า <laughs> น้องไม่ขอโทษ โอ้โหหนึ่งเดือนก่อนแต่ไม่ได้เล่นไง Blox Fruits ใน Roblox อะพี่ เฮ้ย ไอเกมเนี่ยมันมีอะไรให้น้องเล่นวะ ไหนดู Blox Fruits มา น้องอยากเห็นพี่เล่นใช่ไหม จัดให้ นี่ ผมโหลดไอ้นี่พร้อมไง แล้วผมโหลดแบบเอนจง engine เรียบร้อยอะคือพร้อมเข้าเล่นไงน้อง โทษน้องอ่ะลืมโหลด เดี๋ยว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 ไม่มีเต็มจอเหรอ โอ้เกมเต็มจอก็ไม่มีอะไรเนี่ย เนี่ยมันไม่มีเต็มจอเว้ย โอ้แค่นี้ก็แบบอืมรู้สึกแบบ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ออกเลยไหมเนี่ยอ๋อมีด้วยมีฝั่ง ทหารเรือกับโจรสลัด ผมชอบกินสลัดครับ เพราะฉะนั้นไปโจรสลัดดีกว่า จะไปปล้นปล้นชาวบ้านเนี่ย สลัดทั้งหมดเป็นของเราเว้ย โอ้โห แล้วเมาส์เมาส์กูไวมาก โอเคมา แล้วแล้วผมต้องทำอะไรครับ เฮ้ยเกมมันทำดีนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห แล้วมีการรับคงรับ quest ไง เลือก quest มีฮะ กูเป็นโจรสลัด กูเปิดมาปุ๊บกูต้องเลือก เลือก quest โจรเลยแหละ อืมโอเค ต้องจัดการ อ๋อ จัดการโจรห้าคน อืม โจรสลัดแล้วก็ไปจัดการโจร มันก็ฟังดูเข้าท่าดีนะใช่ไหมแล้วก็เป็นโจรเหมือนกันเนี่ยแล้วเราจะไปซักกันเองทำไมวะ มา combat นี่ไงเราตั้งการ์ดเนี่ยคุณดูอิปโป้อุ้ยอะไรอ่ะ นี่โจรเหรอ โจร โจร อืมอืมอืมกูต่อยแบบสะใจ ต่อยแบบสะใจ โจ โจจ้าโจ เจ เจ อืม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  มาดิโอ้โห เอฟเฟกต์จาก เอส เอ โอ ระดับแบบ pro player โอ้ดูการโดดครับ นี่กงกิ้งก็มา ปุ๊บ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  ผิวจัด โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่กูเรียนมวยมารู้จักป่ะอิปโป้อิปโป้ทาเกชิใครวะ ต่อยต่อยต่อยอืมอืม เรือเรือเรือน่าจริงก็เข้ามาไอ้ตูด ทำไว้แสบ มาพวกแกไม่ใช่โจรกระจอกมันจะสู้อะไรกับโจรสลัดได้วะ กูจะมาเอาสลัดมานี่เอาสลัดให้โต สลัดที่มึงไปปล้นตามบ้านไม่ของกูแล้วตัวท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้า หมัดปืน หมัดปืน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  นี่ละ อุ้ยเฮ้ยเฟรมมาทำดีเนี่ยโอ้โหทำไปเล่นไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยทำไมทุกคนถึงเล่นเกมเนี่ย <laughs> บาดอะ ส่งพลังจริงๆเลือก quest เอ้า เลือก quest อื่นไม่ได้เหรอต้องเลือกแบบ quest โจรไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยไม่ quest โจรมันอาจจะเป็นแบบ quest นี้หรือเปล่า up level ไง เราต้องแบบไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนอื่นนี่อะไรวะ set home point อย่างที่จะตั้งจุดบ้านตรงนี้ไหมถ้าเกิดว่ากดปุ่มบ้านปุ๊บก็จะมาที่นี่ เอาดิจัดไป เรียบร้อยเราตั้งจุด save บ้านให้คุณแล้ว โอ้มีมีดงมีดาบให้ด้วยเหรอ สวัสดีคุณนักดาบฉันเนี่ยขายดาบในเลเวลเริ่มต้นนะสนใจบ้างปะ มีคาตานะกับ cutlass cutlass นี่คืออะไรวะอ๋อไอ้ดาบดาบที่มี มีที่หุ้มตรงมือนะงั้นเอาคาตานะไปก่อน ราคาหนึ่งพัน หนึ่งพันเหรียญ ทำไมแพงยังไง ไม่ซื้อดีกว่านี่นี่ดีกว่าเนี่ยเกมมันชื่อว่า Blox Fruits นี่มาดู Blox Fruit dealer เลย ฉันเนี่ยตามหา Blox Fruits มาทั่วโลกเลยนะตอนที่ฉันหาเจอเนี่ยฉันก็จะเอามาขายตรงนี้แหละการที่คุณมาซื้อผลไม้ของเราเนี่ยจะทำให้คุณนั้นสามารถได้รับพลังพิเศษเข้าไปได้นะแต่ว่าการซื้อผลใหม่ก็จะทำให้ผลที่มีอยู่เดิมของนายนั้นหายไปการที่ซื้อผลไม้ด้วย Robux เนี่ยจะทำให้นายนั้นสามารถที่จะแลกเปลี่ยนมันที่นี่ได้ตลอดเวลา ไม่มีตังค์อ่ะโอ้โหผลหนึ่งมึงห้าร้อยเอ้ยห้าห้าพันเลยอะ ตังค์กูมีอยู่หกหกร้อยน่าไหนๆก็เกมมันทำมาดีแล้วก็สักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวขอซื้อดาบมาซัดหน่อยดิ เกมมันก็เพลินดีนะแต่ว่า ถ้าให้ผมมานั่งต่อยกับมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงเนี่ยกูไม่มาต่อยแน่ๆเสิร์ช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  มาครับโอ้โหตังตอนนี้ผมมีหนึ่งพันแล้วในขอไปซื้อดาบดิอยากรู้ว่าดาบมึงเป็นยังไง ต้องคาตานะเท่านั้นครับบอกเลยว่า เอ่อไอไอ cutlass นี่ไม่ได้ใช้แน่นอนมันไม่ใช่สไตล์ผมมันไม่เท่อะ มันต้องแบบ original เวอร์ชันญี่ปุ่นซื้อเลย ซื้อเรียบร้อย นี่คือดาบอย่างนั้นเหรอว้าวดูซิโอ้โหออร่ามัน ฟัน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  ทำไม damage มัน มันไม่ค่อยต่างจากเดิมเลยวะ นี่ดาบเหรอเฮ้ย โอ้โห จะเป็นนักดาบหนึ่งอันดับหนึ่งของโลกอะ โอ้มีให้ติดต่อซื้อเรือด้วยครับ เอ่อเลือกเรือที่จะซื้อ dinghy ก็คือฟรี sloop ก็คือสามร้อย โอ้มันมีเรือหลายแบบเลยนี่ว่าเอองั้นเอาเรือเรือฟรีก่อนกัน โอเคซื้อเรือฟรีเรียบร้อยมึงจะบอกกูซื้อเรือฟรีทำไมบอกว่าแจกดีกว่า นั่ง ว้าวดูนี่สิครับทุกคนโอ้โหเรือผมมันโคตรเท่เลยนี่ ทำไมเรือกูไม่เหมือนเอากระดาษ เอ สี่ มาแปะเป็นใบเรือเลยวะเนี่ยอุ้ยอะไรอะกล่องเหรอกล่องมีอะไรวะ ไหนดูดิ อ้าว ได้รับตังค์สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์โอ้ Damn that that was good ซื้อเรือมึงอยากให้กูซื้อเรืออะไรนักหนาเนี่ยไม่มีโอ้ยกล่องแดงด้วยหืมโอ้โหเก้าร้อย เอาว่า กูว่าเกมนี้มึงควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นอ่ะมึงควรจะเปลี่ยนชื่อจาก Blox Fruits เนี่ยกลายเป็นอ่ะ Blox Money นะกูเปิดแต่กล่องมานี่กูเจอแต่ money รัวๆเลยเนี่ยไม่เจอไม่เจอ fruit เลย โอ้แล้วดูเพลงนี่ครับเพลงแม่งแบบสนอหูมากเลยอะแบบว่าฟังได้ชิวๆยันแบบ ยันจบเกมอะ ประเด็นคือกูจะเล่นยังไงให้มันจบ อ๋อมีโอ้ยท่าอะไรวะ quick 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 rush อย่างนั้นเหรอ อ๋อนี่คือ ability ของคาตานะอย่างนั้นเหรอโอ้ยเท่จัด ดูครับ quick rush แต่ว่าก่อนนี้มีอะไรเลยอ่ะไม่มีแต่แค่แบบ มีแค่กล่องให้มาค้นเนี่ย โอเคโอ้โหแล้วมีเป็นกล่องสวยงามแบบนี้ขอไปดูกล่องหน้าหน่อยละกัน ดูกล่องหน้าหน่อยเด้ อันนี้ผมไม่อยากจะอวยนะเนี่ยแต่ว่าเพลงแม่งเพราะจริงคือแบบว่าฟังได้เรื่อยอ่ะมันเหมาะกับการ การฟาร์มมากๆคือผมมั่นใจเลยว่าใครที่ หลงเข้ามาในเกมนี้แล้วคุณรู้สึกสนุกกับการฟาร์มผมบอกเลยว่าคุณเล่นทั้งวันแน่ๆแต่ผมเป็นคนที่พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นนี่เราจะไปกันต่อ ทำไมมันไกลจังวะ นี่กูอยู่บนหน้าน้ำทะเลมาประมาณสามนาทีแล้วโอ้โหแล้วมันมี quest บอกว่า quest ไหนเหมาะสำหรับคุณครับดู Find the เอ็น พี ซี at Pirate Starter ไปหา เอ็น พี ซี ที่ Pirate Starter ครับน่าจะเป็นเกาะ Pirate Starter นี่แหละนะฮะ เฮ้ยระบบ Direction ก็มีเหรอเนี่ยเออบ้าแล้วไม่อยากเหลือเชื่อจริงๆเลยฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ผมจะได้ติดเกมบ้านี่ไม่ได้ ไม่ไม่โอ้ยนี่มี quest อะไรวะเนี่ย Free Birds Quest Givers เป็นคนที่มอบ quest นะครับชื่อ Freesburg เฮ้ยหมอนี่โอ้โหตายซะเจือเจือเจือ โอ้ <laughs> โอ้เดี๋ยว กูมาอยู่กลางดงอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรกันนะมันมันตีกันอะไรตรงนี้วะ โอ้โห อ๋ออ๋อ โอ้ยทำไมมันเอฟเฟกต์มันอลังการอะไรขนาดนั้นน่ะกู เอ้า เอาเฮ้ย มึงมาฟันกูทำไมเนี่ยกูไม่เอาเจ็ดมึง มึงไม่หกร้อยไอ้ตู่เด้ เอาเดี๋ยวนะแล้วดาบคาตาน่าผมหายไปเลยเนี่ยตอนตายเอาชิบหายแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกม หูกิน ต่อยแม่งเลยเอาดาบกูมา เอ่อต้องถึงเลเวลยี่สิบก่อนถึงจะเปิด พี วี พี ได้แล้วทำไมหมอนี่มันถึงตีกูได้อ่ะเอ้า ตีกูได้ยังไงโอ้ ผมผมว่าผมไม่เหมาะกับเกมนี้ว่ะ